เฮิบดียับชึบดีต่อยชึบตัวตัวขากว้างอ่ายับเท้าอ่านั่นแหละ อ่าเดินตามครับเดินตามตั้งการ์ดยังถอยไปครับถอยไปตรงๆขาขวาลากไปโอเค อ่าออกขวาตัวเองก้าวไปอ่านั่นแหละดียับมากชึบดีโยก เฮิบสวยโยก อ่าก้มลง ต่อยชึบดีเวฟลง ต่อยครับขยับ ขยับตัวนิดนึงถ้าถ้าเราก้มเนี้ยเราต่อยไม่มีน้ำหนักใช่ไหมครับมันมันถ้าถ้าเราเวฟเราก้าวขาขาขวานิดนึงปุ๊บเพื่อจะเพื่อจะทิ้งขวามันจะมีน้ำหนักก่อน อ่าเวฟก้าวขาขวานิดนึงครับ ก้าวขาขวาไปด้วยตอนตอนก้ม เวฟอ่ะ อ่าแล้วก็ครับมามันจะดูมีแรงกว่าใช่ไหมครับอ่าก้ม ชึบสวยก้มสวยๆมา ชึบสวยทีนี้ก้มเมื่อกี้แล้วก็อัพท้องเมื่อกี้นะ แล้วก็ต่อยขวาอีกทีเอาก้ม ต่อยอัพท้องเฮิบต่อยครับอ่าจังหวะเดียวนะครับเร็วขึ้นไปเฮิบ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 
อ้าวอีกเหรอ
เอาต่อต่อเนื่องเลยโทษทีครับต่อเนื่องเลยนะเฮิบ เฮิบเฮิบ เฮิบเฮิบให้ขึ้นหนึ่งสองสามไปเลยเฮิบเฮิบเฮิบดีเฮิบเฮิบเฮิบอ่าเฮิบอ่ายับชึบดียับชึบดียับชึบต่อยชึบอันเดิมเมื่อกี้ อันเดิมเมื่อกี้เฮิบ หายไปไหนช้า เฮิบ เฮิบมันไม่ได้ ต่อย เว็บ เฮิบต่อยเฮิบดีอัพเฮิบต่อยต่อยเฮิบอัพเฮิบต่อยเฮิบสองเฮิบเฮิบดีมากเฮิบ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 ต่อยเฮิบอัพต่อยเฮิบเฮิบเฮิบต่อยอัพเว็บต่อยท้อง เว็บต่อยเฮิบท้องเฮิบต่อยเว็บต่อยเฮิบดีเออนั่นแหละนั่นแหละ ถ้าเยอะมันจะดูงงนิดนึงเมื่อกี้ เช ชบดีอัพฮุกต่อยเฮิบเฮิบเฮิบดี อัพฮุกต่อย ท้องเมื่อกี้นะแล้วก็เวฟโทษครับ อัพฮุกต่อย ท้องต่อยแล้วเวฟต่อยเฮิบอ่าปล่อยอีกรอบนึงอัพฮุกต่อย เฮิบ ต่อยด้วยท้องต่อยเวฟต่อยเฮิบดีเอาไม้อัพฮุกต่อย เฮิบเฮิบ เฮิบนั่นแหละเอาไม้ดีสูงยัดซ้ายเบาเฮิบซ้ายเบาไปใกล้หน่ะเฮิบดีเฮิบต่อยเฮิบอัพฮุกต่อยเดิมเมื่อกี้ เฮิบเฮิบว้ายไม่เป็นไร เอาไหม ยับมาก่อนมาบอกเฮิบยับหายับอัพต่อยอัพอัพฮุกต่อยท้อง เฮิบเฮิบ เฮิบยับยับเดินเฮิบเฮิบต่อยเฮิบดีมากออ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 กต่อยอัพอัพฮุกต่อย เฮิบเฮิบสวยเฮิบดีอัพซ้ายดูมือเฮิบเฮิบดูมือเฮิบเฮิบเฮิบดีดูมือเฮิบเฮิบเฮิบอัพฮุกต่อยแล้วท้อง เฮิบเฮิบสวยเฮิบ ต่อยฮุกต่อยโทษทีครับเฮิบเฮิบ เอามาไม่เป็นไร ยับ ยับ ยับต่อยยับดีดูมือเฮิบเฮิบเฮิบดูมือมาเฮิบเฮิบเฮิบเอาปุ๊บต่อยแล้วท้อง เฮิบเฮิบต่อยต่อยเฮิบเฮิบยับยับเฮิบเฮิบเฮิบทีมัดเฮิบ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 ต่อยเฮิบดียับเฮิบยับเฮิบสองทีแล้วออกขวา ต่อยอัพขา เออต่อยเอออัพปุ๊บต่อยเออเออเออต่อยเออซ้าย
เดี๋ยว
เออเออเออกลับไปดี เออเออถึงไหม เฮ้ยดีขวาก้าวมาถึงนะครับอย่าลืมอย่าลืม อ่าดีสะโพกง่ายๆ ครับอ่าย่ำเท้า มือซ้ายแหย่มาเลย อ่าโยกย่ำไปซ้ายแหย่ไปเรื่อยดีกระแทก เชิบดีเสียงออกข้างแล้วเตะ เฮิบอ่าย่ำเท้าโยกไปโยกไปยับซ้ายเชิบดีหนึ่งสองเฮิบเฮิบดีหนึ่งสองก้าวมาเฮิบเฮิบเดินตามมาเฮิบเฮิบเดินตามมาเฮิบดีออกขวา ยับเฮิบยับเฮิบต่อยเฮิบดีขึ้น เฮิบไม่ถึง ขยับขาซ้ายก่อนไม่เตะไม่ได้เมื่อกี้เฮิบสวยนั่นแหละเอามาจะจับจังหวะดีๆขึ้นมา เชิบสวยบิดสะโพกแรง เฮิบดีออกเสียงมาเร็ว เฮิบขาซ้ายขยับโยกด้วยโยกด้วยมันมันมันตึงเกินแล้วไหม เฮิบดีไม่ให้ถึงขยับเฮิบเดินขยับมาข้างหน้าดิซ้ายอ่ะเฮิบนั่นแหละบิดสะโพกเข้ามาขยับไปข้างหน้าเฮิบสวยบิดเอวเยอะ เฮิบนั่นแหละตอนเตะค่อยบิด เฮิบอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบิดมา เฮิบอ่ารู้สึกได้ใช่ไหมว่าเอวตรงนี้บิดตอนเตะใช่ไหม อ่า ยับมาเชิบดียับมาเชิบต่อยเฮิบดีสองเฮิบเฮิบอัพพุต่อยแล้วท้อง เฮิบเฮิบเวฟต่อยเฮิบซ้ายเฮิบเฮิบเฮิบขึ้น เฮิบ ไม่โดนไม่โดน เฮิบดีไม่โดนไม่ได้เฮิบ เอายี่สิบพักก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครับแขนซ้ายทีโอ้เตะเป๊ะเออผ่าน